น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ จริงๆใช้กับไก่หรือว่าใช้กับเนื้อสัตว์อื่นๆได้เลยนะคะ ระหว่างทอดเนี่ยเราไม่ต้องเปิดแก๊สแรงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับหมูสามชั้นชุบแป้งทอดสูตรนมสดนะคะ วิธีหมักแป้งให้หอมอร่อย เนื้อหมูนุ่มเด้งเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มใน ขั้นตอนแสนง่าย ทานกับข้าวเหนียว หรือว่าทานกับข้าวสวยอร่อยมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เจ๊ปานซื้อหมูสามชั้นในห้าง เขาก็จะหั่นมาเป็นเส้นๆแบบนี้ เอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วเอามาหั่นแบ่งครึ่งให้ได้ความหนาสักเซนครึ่งแบบนี้นะคะ เราก็จะได้หมูสามชั้นที่พร้อมเอาไปทอดแล้วค่ะ เรามาเตรียมแป้งหมักสำหรับทอดกันก่อนนะคะ เจ๊ปานใช้แป้งทอดกรอบแบบนี้ ถ้าไม่มีใช้แป้งข้าวเจ้าหรือว่าแป้งสาลีก็ได้นะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น น้ำมันหอย น้ำตาลมะพร้าวเล็กน้อย ผงปรุงรส งาคั่วงาขาวอะไรก็ได้นะคะ และสุดท้ายนะคะ นมสด นมสดจะทำให้เนื้อหมูนุ่ม แล้วก็เวลาทอดกับแป้งทอดกรอบ กรอบนอกนุ่มในเลยค่ะเพื่อนๆ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อกันนะคะ อันนี้เป็นสูตรทอดง่ายๆ เครื่องปรุงไม่เยอะ แล้วก็ใครทำก็ได้ค่ะ ตอนที่เราใส่นมสดนะคะ ปริมาณเนี่ยเราจะไม่ให้เนื้อแป้งเนี่ยเขาเหลวเกินนะคะ หรือว่าไม่ข้นเกินไป แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เอาเนื้อหมูเนี่ยมาหมักลงไปเลยค่ะ จริงๆใช้กับไก่หรือว่าใช้กับเนื้อสัตว์อื่นๆได้เลยนะคะ วันนี้เจ๊ปานใช้กับหมูสามชั้น คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อแป้งให้มากที่สุดนะคะ ตอนที่ใส่นมสดเนี่ยความเย็นของนมเนี่ยจะทำให้เนื้อแป้งเนี่ยเขากรอบมากขึ้นด้วยค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราจะหมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ รอให้เขาเข้าเนื้อกันก่อน และตอนนี้เราก็หมักจนทอดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกัน เปิดแก๊สนะคะ ไฟกลางไปทางแรงแบบนี้ แล้วก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน เจ๊ปานก็ใส่น้ำมันหมูนะคะ หอมอร่อยเวลาผัดหรือทอดอะไรอร่อยมาก ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ทอดได้เลยนะคะ พยายามให้แป้งเกาะให้ชุ่มเนื้อเลยนะคะ จะได้กรอบอร่อย ระหว่างที่ทอดอยู่ตอนนี้นะคะ เราจะหรี่ไฟแก๊สเนี่ยให้เบาหน่อย เพราะว่าอยากจะให้ไอตัวแป้งเนี่ยเขาไม่ระเบิดออกมา เนื้อหมูเขาก็จะไม่แบบว่าติดมันเนี่ยทำให้เขาระเบิด เราก็ให้เขาคลุกความร้อนประมาณนี้ แล้วก็รอให้เขาเนี่ยเนื้อแป้งเขากรอบนอก ข้างในจะได้สุกด้วยนะคะ ด้านในสุกแล้วก็กลับด้านเลยค่ะ กลับไปมา หาจังหวะในการกลับหน่อยนะคะ ให้เนื้อแป้งเขาติดเนื้อก่อน เพื่อนๆบางคนก็กลัวน้ำมันระเบิดนะคะ อันนี้ตอนเราระหว่างทอดเนี่ยเราไม่ต้องเปิดแก๊สแรงนะคะ แล้วก็การ ชุบแป้งแบบนี้จะทำให้ตัวมันเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหากับการระเบิดนะคะ ทอดจนหมูเหลืองสุกแบบนี้แล้วเป็นใช้ได้แล้วนะคะ เอาขึ้นได้เลย น่ากินมาก แป๊บเดียวก็ได้หมูสามชั้นทอดสูตรน่ากินแล้วค่ะ เอามาหั่นกรรไกรแบบนี้ก็สะดวกดีค่ะ แล้วก็ไม่เลอะมือด้วย น่ากินมาก เนื้อกรอบนอกนุ่มในฉ่ำๆเลย เนื้อเยิ้มฉ่ำ น่ากินมาก ทานกับผักชีนะคะ ทานกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ สุดยอดเลย น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานบอกเลยว่าอร่อยและทำง่าย หมักหมูง่ายๆสูตรนมสด อันนี้เป็นหมูสามชั้นเราก็ทอดเอาแบบให้กรอบๆนอกนุ่มในเลยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานหมูทอดก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ